สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีผู้ชมและพี่ๆโชว์รูมรถยนต์ใช้แล้วทั่วประเทศนะคะ วันนี้มาพบกับรายการสาระน่าฮักเจ้า
สาระน่าฮักเจ้า วิวนะคะ
แพรวาค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนจะพาพี่ๆทุกคนมาพบกับข่าวที่เรียกได้ว่า
ฆ่าไม่ตายอ่า
ฆ่าไม่ตายใช่กับเจ้าโควิดตัวร้ายอ่าก็คือตอนนี้ระลอกสามทุกคนรู้กันอยู่ว่าโอ้โหมันแบบ
นี่ อืม ผู้ติดเชื้อ
ระบาดใช่ไม่ไหวแล้วไหนจะผู้ติดเชื้อที่พุ่งสูงขึ้นถึงแบบ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย คนต่อวันเลยนะคุณแพรวา
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็ไหนจะภาคเหนือของเราแปดจังหวัดที่เมื่อก่อนรอบแรกรอบสองอาจจะไม่หลักเอ่อไม่กี่ร้อยตอนนี้ใช่ตอนนี้แบบถึง
ใช่ติดน้อย
สามพัน กว่าคนละ
อืม ได้เรียกเรียกได้ว่าแบบว่าเป็นสถิติใหม่เลยก็ว่าได้นี่
ใช่ ใช่เรียกได้ว่ากระจายครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยตอนนี้
ใช่ค่ะ
สุ่มเสี่ยงหมดนะคะก็ตอนนี้รัฐบาลก็เลยแบบคิดหนักมาก
อืมมีมาตรการออกมาไหมคุณวิว
กับมา ใช่ มีมีค่ะตอนนี้มีมาตรการหลักสองอย่างสองใหญ่สองข้อใหญ่ๆด้วยกันก็คือว่ามาตรการแรกเยียวยาให้กับทุกคนเหมือนกันก็คืออ่าผ่านบัตรสวัสดิการของรัฐให้กับผู้สูงอายุคนพิการแล้วก็
อืม ค่ะ อืม ใช่ เด็กยากไร้
เด็กใช่เด็กยากไร้นะคะให้เงิน
อืม
ห้าพัน บาทต่อเดือน
อืมดีเลย
อ่า ใช่แล้วก็มาตรการที่สองจะเป็นควบคุมเฉพาะพื้นที่ที่เสี่ยงมากจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ควบคุมเฉพาะจุดอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะยังไม่มีการล็อกดาวน์จะไม่ล็อกดาวน์เหมือนรอบแรกรอบสอง
อืม ค่ะ
แล้วก็จะไม่งดกิจกรรมเศรษฐกิจนะคะเพื่อที่แบบว่าจะให้เศรษฐกิจของบ้านเราอ่ะได้ดำเนินเดินต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ค่ะดีเลย
อืม
แล้วมันมีพวกแบบโครงการอะไรอีกไหมคุณวิว
มีแบบโอ้โหตอนนี้โครงการที่แบบทุกคนเฝ้ารอคอยก็คือโครงการใหญ่สามโครงการก็จะมีเราชนะใช่ไหมมสามสามเรารักกันแล้วก็คนละครึ่งซึ่งเราชนะเขาจะเพิ่มสิทธิ์เป็นเอ่อเพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ อืม อืม อืม
สองจุดสี่ ล้านคนใช่ให้กับคนที่แบบว่ายังไม่มีสิทธิ์สามารถแบบมาใช้สิทธิ์ได้เพิ่มแล้วก็
โหดีเลย ค่ะ ค่ะ อืมแล้วมสามสามอะค่ะ
ใช่มสามสามก็จะเป็นอ่าขยายขยาย
ระยะเวลา
ระยะระยะเวลาในการใช้สิทธิ์จากเดือนสามสิบเอ็ดพฤษภาคมไปเป็นสามสิบมิถุนายน
อืม ค่ะ อ๋อ ดี
อ่าเพิ่มขึ้นอีกเดือนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็คนละครึ่งเฟสสามก็จะมีแล้วแต่ว่าจะเป็นวันไหนเดือนไหนอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมต้องแบบรอติดตามนะคะใช่
อ่า ใช่เราก็เอาใจช่วยเนาะให้แบบว่าทั้งมาตรการแล้วก็โครงการต่างๆเนี่ยเป็นแบ่บออกมาแล้วก็ทำให้แบบเศรษฐกิจของเรามันดีขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่แย่ไปลงอะไรอย่างงี้อืมพูดถึงคนติดโควิดคุณวิวตอนนี้ยอดแบบที่อยู่คนที่ติดอะในยอดอะก็เป็นแบบดาราเซเลบนักร้องคนในวงการบันเทิงซะส่วนใหญ่เลยคุณวิว
ใช ใช่ ประสิทธิอ่าใช่ประมาณนั้น ค่ะ อืม อ่ะ
คนแรกเลยก็เอ่อพี่นิวเคลียร์กับน้องไทก้าตอนนี้พี่เพชรจ้าล่าสุดก็คือติดไปแล้วแต่ว่าออกโรงพยาบาลแล้วแต่ว่าสองคนนี้ก็ยังรักษาตัวอยู่เพราะว่าติดไปด้วยจากพี่เพชรเพชรจ้าใช่ไหมคะ
อ่า อืม อ่ะค่ะ
อ่าแล้วก็ลามไปถึงพี่อุ้มลักขณา เป็นคือเป็นพี่สาวของพี่นิวเคลียร์อันเนี้ยก็ติดเหมือนกันครอบครัวพี่อุ้มก็ติดเหมือนกัน
อ๋อ
นี้ลามไปถึงดาราตลกก็คือพี่บอลเชิญยิ้ม
อ่าใครบ้างคะ พี่บอลเชิญยิ้ม
พี่บอลเชิญยิ้มเพื่อนสนิทของพี่บอลก็คือพี่แจ๊สสปุตนิกปาปิยองกูกูขอเพลงสักเพลง
อ่า ได้
หนึ่งสองสามตื้อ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 พอ
วันทู ตื้อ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  ตื้อเอา แบบว่านี่กะจะลงไปเต้นแล้วนะเนี่ย
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
อ๋อพอแล้วโอเค
อ่ะต่อไปก็คนสนิทของพี่บอลเหมือนกันก็คือนาคอมชวนชื่นนี่นาคอมก็
นะคอม ไหนเห็นนะคอมฝากบอกให้กับนะผู้ชมว่าอะไรนะ
รายการโหนกระแสใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อืมไปฟังเอาเองดีกว่ามันอาจจะออกอากาศไม่ได้
อ๋ออ๋อ อ๋อโอเค ได
<laughs> แต่ทุกคนก็รู้ว่านาคอมพูดเป็นเป็นคนพูดแบบไหนอะไรยังไงอ่ะ
้ อ่ะ โอเคค่ะ
ต่อไปอ่ะคนต่อไปก็ไปตามถึงนักร้องคนแรกเลยพี่นนทนนท์
อ่าพี่นนทนน่ท์
นี เพลงของเขาก็คือเจ็บที่ยังรู้สึก
ชอบมากเลยอ่ะ ใช่
ขอสักท่อน
ร้องให้ฟังน่ะว่าแล้ว
ได้ ตะกี้ทำอะไร
<coughs> เอา
ตะกี้ทำอะไร
บิวบิวอารมณ์
อ๋อ โอเค
โอเค เจ็บที่ยังอุ๊ยไม่ได้อ่ะไม่ห้ามเลยเหรอ
พอ
<laughs> นี่ให้สองคำ
ให้เขาฟัง ให้เขาฟังพี่นนท์ดีกว่าอ่าคนต่อไปพี่โดมจารุวัฒน์เจ้าของเพลงอ่าพี่โดมเดอะสตาร์นั่นเองเจ้าของเพลง
<laughs> โอเค อ่า หรือว่าโดมเดอะสตา ร์
คำอธิษฐานด้วยน้ำตาคำอธิษฐานพอ
อ่ะ ไหน พอ อ่า
ด้วยน้ำตานิดนึง <laughs> โอเค
พอ นิดนึงแถมโอเคแล้วก็มีใคร
ไปฟังเขาร้องอีก
ค่ะ
คนสุดท้ายพี่เวไทเทเนียม
อืม
นี่ซึ่งล่าสุดเห็นแบบพี่นานาลงคลิปพี่เวจะไปโรงพยาบาลแล้วน้องบีน่าเนาะร้องไห้สงสารมากเลยแต่ไงพี่เวก็ต้องไปเข้ารักษาตัวอยู่ดีอะไรอย่างนี้ก็อาจจะต้องห่างกันสักพัก
อื ม
อ่า
อ่าค่ะ
ลามไปถึง
นักแสดงมีเป้า
นักแสดงตอนนี้ที่แบบ ละครเพิ่งจบไปได้ข่าวว่าติดแฮชแท็กอันดับหนึ่งของ
อ่า
Twitter เลยคุณวิวก็คือละครเรื่องวันทองนั่นเองซึ่งนักแสดงที่ติดก็คือพี่ป้องณวัฒน์พระเอกของเรานั่นเองใช่ตอนนี้ก็แบบ
อ๋อพี่ป้อง
ต้องรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างนี้แต่ว่าละครเขาแอบ
แล้วก็ อ่า
แซบนะตอนจบได้ข่าวว่ามีเซอร์พงเซอร์ไพรส์
อ๋อพลิกอ่าพลิกล็อก
พลิกล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าเราจะไม่ spoil ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมแบบว่าไปดูเอง
อ่า ไปดูเองใช
เพราะว่าแบบกลัวแบบไม่ได้ดูอะไรอย่างนี้ไปตามดูทีหลังกันได้นะคะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะคุยกับชาวบ้านคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ทันอย่างงี้
่ อ่ะ ค่ะ ใช่ ก็ พูดถึงละครวันทองวิวชอบตัวละครอีกคนหนึ่งมากเลย
ค่ะ ใครคะ
พี่ชาคริตขุนช้างใช่ไหมผู้ชายที่แสนดี
อืม อืม อื
อ่าแต่ว่าเขาไม่ได้ติดโควิดนะคะท่านผู้ชมก็คือว่าเขาผันตัวไปเป็น
ม
พ่อค้าแซ่บขายทุเรียนนี
อืมโอ้โหพูดแล้วอยากกินเลยอ่ะ
่ชอบเปล่าเอ้ย
อืมอยากได้ทั้งพ่อค้าอยากได้ทั้งทุเรียน <laughs> อ๋อ
อยากอยากอยาก <laughs> ซื้อทุเรียนแถมพ่อค้าอะไรอย่างนี้อ๋อ
เขามีเมียแล้ว
โอเคก็ยังไงถ้าใครชอบหน้าฝนช่วงนี้นะคะก็ทุเรียนจะแบบว่าฮอตฮิตมากอ่าทั้งออนไลน์
ใช่แต่หน้าฝนก็น่ากลัวนะ
ใช่หน้าฝน
เพราะว่าแบบการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อันตรายใช่ไหม่
ใช
อ่าก็แบบเวลาขับรถอยู่อะไรอย่างเงี้ยบางที่บางซอกบางซอยน้ำทงน้ำท่วมใช่ไหมมองทางไม่ค่อยเห็นถนนลื่นอีกโอ้ถ้าเป็นผู้หญิงอย่างเรานี่น่ากลัวเลยนะอันตราย
อืม อืม ค่ะ ใช่ใช่
ทำไงดีอะ
ง่ายมากคุณวิวก็แค่
อีกแล้ว
เรียกบริการของ
อ่าโอเค
SMARTSURE ค่ะเพราะว่า SMARTSURE นะคะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบนท้องถนนค่ะที่จะคอยดูแลพี่ๆหรือว่าผู้ชมเนี่ยตลอดเวลาเลยอย่างนี้
อืมนี่เขามีบริการอะไรมั่งคะ
บริการก็มียกรถยกรถสไลด์นะคะไปช่างไปจั๊มแบตเตอรี่ให้มีไปเอากุญแจรถให้แล้วก็มีปะยางเปลี่ยนยางอะไหล่ให้อะไรอย่างนี้แบบมีอีกหลายใช่
อ่า อืม เรียกได้ว่าครบหมดเลย ทั่วประเทศไหมอ่ะ
ทั่วประเทศค่ะ
อ๋อแล้วถ้าวิวอยากได้ตอนนี้เลยอ่ะทำยังไงอ่ะ
นี่ ก็คุณบิวสามารถไปสอบถามกับพี่ๆ dealer โชว์รูมรถยนต์ใช้แล้วทั่วประเทศของเราได้เลยทางพี่ๆของเราเนี่ย
อ่าค่ะ
ก็จะแถมบริการนี้ให้คุณบิวหรือแถมบริการนี้ให้ผู้ชมทุกคนนะคะสามารถสอบถามบริการของ
ค่ะ
SMARTSURE ได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะก็
อืม
สุดท้ายแล้วก่อนปิดรายการ
ค่ะ
อ่าวันนี้ ช่วงเสนอคำเมืองวันละคำใช่ไหมขอแบบอะไรที่มันเกี่ยวกับหน้าฝนหน้าฝนหน่อยสิ
อืม หน้าฝนเหรอคุณวิวคำนี้เลย
ค่ะ อะไรจ๊ะ
พันเลิศ
อ่าขออีกรอบ
พันเลิศ
เหมือนเต้าเปล่า
ไม่เหมือนเต้าแปลว่าล้มพันเลิศแปลว่าลื่น
อ๋อ
อ่ะเรายกตัวอย่างดีกว่า
อ่ะ
ตัวอย่างเช่นเตลดีๆระวังพันเลิศ
แปลว่าอะไรอ่ะทำไมมี
แปลว่า
สองคำสามคำ
เตลแปลว่าเดินค่ะเดินดีๆระวังพะเลิศก็คือระวังลื่นนะคะอย่างนี
อ๋อ อ่า อ่าระมัดระวังใช่ไหม
้ ใช่หน้าฝนเนาะก็แบบอยากให้ทุกคนระมัดระวังกันค่ะ
ค่ะ
ก็สุดท้ายเราอยากจะฝากพี่ๆทุกคนเนาะในเรื่องช่วงนี้ก็แบบว่าโควิดมันเริ่มระบาดหรืออะไรอย่างเงี้ยระบาดขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆผู้ติดเชื้อก็เยอะขึ้นเรื่อยๆเลยอะไรอย่างนี้เราก็อยากแบบรณฝากทุกคนรณรงค์อยู่บ้านไม่ไปไหนเนาะหรือว่าแบบมีความจำเป็นจะต้องออกจริงๆหรือไปไหนจริงๆอย่างเงี้ยก็อยากให้สวมหน้ากากอนามัยไว้หรือว่าพกสเปรย์แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ติดตัวแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนี่มีแบบ
อ่าค่ะ
social distancing บ้างอะไรอย่างนี้แต่ทางที่ดีอยู่บ้านดีกว่า
อ่าใช่ รักษาเนื้อรักษาตัวใช่ค่ะ
อืมจะได้แบบไม่ติดเชื้อแล้วก็แบบยอดคนจะได้ไม่สูงขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้เนาะค่ะ
ก็ยังไงอย่าลืมนะคะใครที่
ไม่อยากพลาดข่าว
ต้องการอ่าไม่อยากพลาดข่าวแบบข่าวเด็ดข่าวดังนะคะหรือว่าอยากฟังข่าวไปด้วยชมสิ่งสวยๆงามๆแบบว่าพิธีก่รอะไรอย่างนี้ไปด้วยก็ติดตามเราได้ที่
อืม ใช อืม
SMARTSURE นะคะทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เลยใช่ไหมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
Subscribe ให้เราด้วยดิ้ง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 กดกระดิ่ง
หรือว่ากดกระดิ่งดิ้งดิ้งเพื่อแจ้งเตือนค่ลิปที่แบบแบบ
ใช
ข่าวมาก็ไม่อยากพลาดข่าวอะไรอย่างนี้อ่าใช่
อ่ะข่าวล่าสุดข่าวสดๆร้อนๆอะไรอย่างเงี้ย
กับพวกเราสองคนพิธีกรน่ารักสดใสนี่ไม่มีใครชมตัวเอง
ค่ะ <laughs> โอเค
ค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย